สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะโสด ในช่วงของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับชาวราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ The Hermit Queen of Wands Six of Wands Seven of Cups The Empress Nine of Pentacles Six of Swords Five of Wands Devil Strength ค่ะ ในความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่สถานะโสดชาวราศีพฤษภนะคะ ในตอนนี้ เป็นความรู้สึกที่ออกมาบอกว่าช่วงนี้มีความสุข อาจจะได้ก็อาจจะมีการเริ่มต้นความรักเกิดขึ้นนะคะ มีการเริ่มต้นความรักที่ดี มีการเริ่มต้นความรักที่มั่นคง เป็นความรักที่สดใส มันมาพร้อมในเรื่องของการใส่ใจ การดูแล การห่วงใยด้วยก็ได้ ที่ผ่านมาบางทีคุณอาจจะอยู่ในช่วงของเลือกนะคะ เลือกเป็นการมอง เป็นการที่ ใช้คล้ายๆกับว่า บริหารเสน่ห์อยู่เมื่อก่อน เป็นคนโสด เป็นคนโสดที่รักตัวเองนะคะ แล้วก็มีคนที่เข้ามาจีบคุณเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะ มีคนเข้ามาจีบ ทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะ เลือก เลือกเยอะหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีตัวเลือกเยอะ คนโสดคุณมีความสุขอยู่แล้วนะคะ มี มีออร่า มี มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ในตัว มีเสน่ห์ในตัว ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าพร้อม พร้อมที่จะ มันหมายถึงมันมีในเรื่องของการตกลงมั่นหมายหรือว่าพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่าง คือตัวคุณอะพร้อม พร้อม พร้อมในที่นี้หมายถึงการที่จะมีแฟน การที่จะอยู่หมายถึงในอนาคตเป็นครอบครัวก็ได้นะคะ มันหมายถึงความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์แบบ The Empress คือความสมบูรณ์แบบ การอยู่แบบมีครอบครัว เป็นความรักก็ความรักที่อบอุ่น เป็นแม่ที่ดีของลูก เป็นภรรยาที่ดีของสามีก็ได้ มันหมายถึงความอบอุ่น ความพร้อมนะคะ การจะอยู่ด้วยกันแบบอย่างมีครอบครัว ช่วงนี้คุณได้พบได้เจอคนที่ใช่ และดูเหมือนว่าคุณจะดู คุณจะดูโดดเด่นมากในช่วงนี้ มันหมายถึงความโดดเด่น มันหมายถึงการมีเสน่ห์ มันหมายถึงออร่าที่คุณได้เปล่งประกาย เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่จะมีคนเข้ามาจีบคุณเยอะในช่วงนี้ และอีกอย่างคนที่เข้ามาเขาก็ เหมือนมันเป็นพลังงานดึงดูดบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาที่บอกว่าเจอคนที่เจอคนที่ใช่ เจอคนที่เข้าใจ เหมือนเจอคู่แท้ในช่วงนี้ เจอคนที่ตามหากันมานาน เหมือนต่อจิ๊กซอว์นะคะ ประมาณนั้น อืม แล้วก็ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่ตรงสเปคด้วยก็ได้สำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภในช่วงตอนนี้ จากอดีตที่ผ่านมาที่ที่เคยรักตัวเองที่เคย ใช้ชีวิตอิสระ ตอนนี้คุณจะได้พบพบความรักที่ดี พบคนที่ใช่ พบคนที่ลงตัว พบคนที่เข้าใจ แล้วก็ เข้าใจความเป็นคุณ เข้าใจความเป็นคุณเรียนรู้ ยอมรับซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่มันมาพร้อมความเข้าใจความห่วงใยซึ่งกันและกัน คนที่เคยเป็นทุกข์นะสำหรับพฤษภ คนที่เคยมีในเบื้องหลังของความทุกข์ความเศร้าอะไรที่มันเป็นทุกข์อะไรที่มันเศร้า อะไรที่มันเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจคุณ แม้ว่าในช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่ลืม คุณอาจจะยังไม่ลืม มันอาจจะมีเข้ามาบ้าง แต่ในอนาคตคุณก็ยังมุ่งหวัง หวังว่าจะเจอรักที่ดีๆ แม้จะมีอุปสรรคที่เข้ามาบ้าง ความไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจในในอารมณ์ทั้งตัวคุณแล้วก็คนรอบข้าง หรือว่า คนรักของคุณ ในบางคู่ที่พบเจอ มันเหมือนความรู้สึกบางบางคนสำหรับพฤษภ มันเหมือนความรู้สึกที่ เป็นการจบ เป็นการแยก เป็นการ เหมือนมันมีความห่างไกลเข้ามา ทำให้คุณคิดถึง เรื่องราวอดีต เรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมา หรือยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่ก็ได้ แต่ตัวคุณก็รู้ว่า มันเป็นไปไม่ได้ ความสัมพันธ์มันมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้ แต่บางครั้งก็ยังแอบแวบคิดถึง คิดถึงเรื่องราวดีๆ คิดถึงในอดีต คิดถึงคนเก่าๆ ทำให้ตัวคุณ บางครั้งยังรู้สึกเหงา รู้สึกเศร้า แม้จะมี ผู้คนเข้ามาจีบคุณ คนใหม่ แต่ในใจลึกๆ บางทีก็ยังเศร้า บาง บางครั้งอยากอยู่ อยากอยู่ตัวคนเดียว ยังคิดถึง คนเก่าๆ อยู่ก็มี ไม่สามารถที่จะลบเลือนออกไปได้ มันเป็นความผูกพัน มันเป็นความผูกพันที่คุณไม่ ไม่อาจที่จะ ที่จะลืม ด้วยระยะทางหรือเวลาที่มันทำให้คุณห่างไกลกันก็ตามนะคะ แต่คุณก็อยู่ได้ อยู่ได้ด้วยความเข้มแข็ง พฤษภเป็นคนที่เข้มแข็ง strength ไพ่ใบสุดท้ายของคุณบอกว่ามันคือความเข้มแข็ง มันคือความอดทน บอกว่าต้องสู้นะ ต้องไหวนะ ต้องอดทนให้ได้ ต้องเข้มแข็งให้ถึงที่สุดนะคะ เป็นคนที่มีหัวใจที่ ที่เข้มแข็งจริงๆใน ในช่วงนี้ แม้จะเจอ ปัญหา แม้จะเจอความทุกข์ แม้จะเจอระยะทางเวลา บางคู่สำหรับชาวพฤษภมันเหมือนกัน การแยก การแยก การจบด้วยบางสิ่งบางอย่างที่ บางครั้งมัน ทั้งตัวคุณและเขาต่าง ต่างต้องต้องแยกกันด้วยด้วยความจำเป็นด้วยความจำเป็น แต่ตัวคุณก็รับได้ตัวคุณเข้าใจตัวคุณเข้าใจนะคะตัวคุณเข้าใจตัวคุณรับได้ เข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างแม้จะอยู่ตัวคนเดียวแม้จะอยู่ในในความทุกข์ในความอ้างว้างหรือยังไงก็ตามแต่ดูแล้วใบหน้าของคุณยิ้มมันเหมือนคนมีความสุขคนที่เข้าใจคนที่รับรู้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรอได้บางคู่อาจจะเป็นการรอ รอการกลับมาของคนรักแต่ก็อยู่ได้ด้วยความสุขด้วยความเข้าใจ แล้วก็เริ่มต้นความรักที่ดีนะคะ หมายถึงการเริ่มต้นการเริ่มต้นความรักที่ดีความรักที่ที่สดใสนะคะหรือไม่อาจจะแปลได้อย่างว่าเป็นตัวคุณ เป็นตัวคุณที่ช่วงนี้คุณคุณดูมีความสุขมากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะเดินหน้าในความรักที่ ที่มันดีที่มันสดใสและก็จะได้พบใครบางคนที่เขาค่อนข้างที่จะเข้าใจคุณอาจจะตรงสเปคคุณเลยก็ได้ใครคนนี้เหมือนเขาตามหาคุณอย่างยาวนานหรือเป็นคนที่ได้พบได้เจอเหมือนคู่แท้ที่ได้เจอกันในช่วงนี้ ทั้งตัวคุณและเขาต่างรับรู้ความสัมพันธ์ลึกๆที่ที่มีให้กันอยู่ลึกๆนะคะว่ามันเป็นความรู้สึกผูกพันนะคะมันเป็นความรู้สึกผูกพันที่มีให้ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้และกันอยากจะบอกอะไรไหมในความรักของคนโสดในครั้งนี้ The Moon Ten of Swords Five of Cups มันเป็นความกังวลอยู่หรือเปล่าบางทีคุณอาจจะเครียดอาจจะกังวล ลองใช้ความ ความคิดเยอะๆสำหรับคนที่เคยเจ็บเนาะไพ่บอกว่าคนที่เคยเจ็บคนที่เคยเจ็บหนักนะคะสิบดาบ คนที่เคยทุกข์เจ็บอย่างแสนสาหัสกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเดินหน้าต่อไปไม่ได้เคยทุกข์เคยเครียดเคยเศร้าจนถึงจุดที่สุดสิบดาบมันหมายถึงที่สุดที่สุดของความเจ็บปวด การเลิกลาการจบการแยกในสิ่งต่างๆที่มันทำให้คุณทุกข์ คุณปลอบตัวเองคุณรักตัวเองคุณ คุณทนุถนอมหัวใจตัวเองมากขึ้นแล้วมันกลายเป็นความกลัวกลายเป็นความระแวงกลายเป็นความสับสนเกิดขึ้น บางคนสับสนบางคนระแวงนะคะอยากใช้เวลา คิด นิ่งดีๆยังมีความรู้สึกดีๆที่มีไหมมี แต่อะไรที่มันสูญเสียไปความผิดหวังความเศร้านะคะเนี่ยมันความมันคือความรู้สึกผิดหวังความรู้สึกเศร้าความรู้สึกเสียใจหรือความ อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณ หมดกำลังใจหมดพลังที่จะเดินหน้าต่อไปแต่มันก็ยังมีอีกหนึ่งถ้วยยังมีความรู้สึกที่ดีความหวังที่ดีหัวใจของคุณยังบอกว่าคุณต้องสู้ต่อไปคุณต้องเดินหน้าต่อไปนะคะความรักความรักมันมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายผู้คนที่เราจะได้พบเจอเปิดใจเรียนรู้ไปอย่าเอาเรื่องราวเก่าๆในอดีตหรือความรู้สึกที่มันแย่ๆมาฝังไว้ภายในจิตใจอย่างน้อยๆคุณก็ยังมีลมหายใจมีความคิดนะคะมีการเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งอยู่เสมอขอแค่ให้คุณ ให้คุณเข้าใจแล้วก็เรียนรู้การการใช้ชีวิต อย่าเอาความทุกข์เรื่องหนักๆมาแบกรับไว้คนเดียวอะไรปล่อยได้ปล่อยอะไรวางได้วางอย่าคิดมากจนสับสนนะคะเดินหน้าต่อไปมองโลกในแง่ดีคิดว่าสักวันหนึ่งชีวิตของเรามันต้องดี ความรักดีๆจะเข้ามาหาเราโดยที่ถ้าเป็นคนที่ดีถ้าเป็นรักที่ดีจะไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคแต่ถ้ามันมีอุปสรรคคือ ยังไงมันก็ต้อง มีเงื่อนไขแสดงว่าอาจจะไม่ใช่คู่นะคะให้คิดแบบนั้นอาจจะไม่ใช่คู่เราถ้าเข้ามาผิดจังหวะผิดเวลาอาจจะเป็นคู่กรรม นะคะคู่เวรนะคะคนที่เป็นคู่แท้คู่บุญคู่บารมีต้องเข้ามาในช่วงจังหวะที่เหมาะสมจังหวะที่มันพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆมาขัดขวางตัวคุณแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปได้ด้วยกันสม่ำเสมอ อันนั้นคือคู่แท้คือคู่ที่เข้ามาสนับสนุนคือกัลยาณมิตรที่ดีของคุณนะคะจะช่วยผลักดันคุณไปในทิศทางที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภนะ คนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไง The Magician Eight of Swords Five of Cups เขาก็รู้สึกดีเขารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีความรักมีให้ก็ดีนะคะเขารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเขารู้ทุกความเป็นไป เข้าใจในความรักนะคะบางที Infinity มันหมายถึงความรักที่ที่ไปเรื่อยๆยังไม่ยังไม่ต้องการการผูกมัดก็ได้นะคะเขายังไม่ต้องการที่จะอยากผูกมัดกับตัวคุณแต่ยังอยากที่จะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูใจกันไปก่อนก็ได้ในช่วงนี้เพราะบางครั้งเขาคิดว่า ยังเลือกไม่ได้หรือมันเป็นความรู้สึกที่ยังเลือกไม่ได้ เป็นความรู้สึกที่ยังลังเลเป็นความรู้สึกกลัวมากกว่ากลัวเจ็บแล้วก็ยัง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 ไม่อยากเลือกไปทางไหน นะคะยังไม่อยากเดินไปทางไหนกลัวเจ็บกลัวผิดหวังกลัวเศร้าเพราะฉะนั้นก็ คบคบกันในสถานะที่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจยอมรับได้ในจุดนี้ไปก่อนแล้วกัน เขาก็สับสนในอารมณ์เหมือนกัน นะคะในหลายๆเรื่องมันมีเรื่องราวอีกมากมายที่ที่เขาต้องคิดต้องเคลียร์มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ เหมือนรักนะเหมือนเข้าใจเหมือนเหมือนเหมือนพอใจนะแต่ก็ยังไม่ยังไม่พัฒนาไปไปมากกว่านี้นะคะขออยู่ในตำแหน่งในหน้าที่ในในในระดับความรักที่เราตกลงกันได้ว่า ความรัก ทั้งตัวคุณและเขาก็ให้อยู่ในในสถานะหรือในอะไรที่เราตกลงกัน ในระดับนี้ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งที่จะ ผูกมัดหรืออะไรมากเกินไป เหมือนยังต้องการพื้นที่ส่วนตัวหรือมันมีบางบางสิ่งบางอย่างที่มันจำเป็นที่มากกว่านี้ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ก็ได้ก็ได้เหมือนกันสำหรับ คนรักของชาวราศีพฤษภ คนรักของคุณเขาคือใครกัน คนรักของชาวราศีพฤษภเป็นใคร Ten of Pentacles The World The Tower มีราศีพฤษภกันมังกรนะคะ พฤษภกันมังกร ราศี เดียวกันกับคุณเลย พฤษภกันมังกร เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความสุขในตัวเอง เป็น เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ แล้วเขามองถึงในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของอนาคต อยากมีความสุข อยากมีความ ความหวัง ความสดใส การอยู่ด้วยกันนะคะ มันเป็น ไพ่ของครอบครัว ความสุข ความหวัง บางทีเขาอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการทำมาหากินอยู่ก็ได้ในช่วงนี้ มุ่งหน้าไปในเรื่องของความมั่นคงของชีวิต นอกจากความรักที่มีแล้ว ยังอยากได้ในเรื่องของความมั่นคง หน้าที่การงานการเงินที่ดี แล้วมันจะมาพร้อมในเรื่องของความสุข ความสุข ความหวัง ความสำเร็จสิ่งต่างๆที่ปรารถนาที่จะได้นะคะ มันคือความสุขความหวังในชีวิต แต่มันก็มาด้วยความมั่นคงต้องมาคู่กันนะคะ ถึงจะอยู่ด้วยกันไปอย่างยืดยาวนาน แต่ The Tower ก็เข้ามา อืม Tower เข้ามา อาจจะมีอะไรเกิด เปลี่ยน ปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นก่อนก็ได้ ถึงจะได้มาในเรื่องของความรักการใช้ชีวิตการอยู่ด้วยกันไปเป็นครอบครัวประมาณนี้นะคะ พฤษภกันมังกรอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงก่อนนะคะ ถึงจะได้มาซึ่งความรักความสมบูรณ์ การอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ขอไพ่ขยายให้อีกนะคะ คนรักของคุณการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นคืออะไร เพราะมันมีไพ่ The Tower เข้ามา เดี๋ยวอาจารย์ดูเพิ่มให้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นปุบปับฉับพลัน เหตุการณ์นั้นคืออะไร Nine of Cups Nine of Pentacles Queen of Pentacles เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน นะคะ อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน เพราะไพ่เหรียญขึ้นมาสองใบนะคะ ถ้วยหนึ่ง ไพ่เกี่ยวกับการเงินอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยทำงานหรือความมั่นคง หรือการ ทำงานอะไรในในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันอย่างอย่างรวดเร็ว เขาเหมือนเขาต้องการความมั่นคง ถ้าเขาได้มาในเรื่องของความมั่นคง ทุกอย่างก็จะ ตามมาหาหาตัวคุณอย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ มันหมายถึงในเรื่องของความมั่นคงเกิดขึ้น ความรู้สึกที่ที่ดีที่มอบให้นะคะ มีกรกฎพิจิกมีนด้วยนะคะสำหรับคนรักของคุณ เขา เขามีแต่ความห่วงใย มีความใส่ใจ อยากดูแล อยากอยู่ใกล้ มันเป็นความรู้สึกผูกพัน แต่บางครั้งความรู้สึกมันมาด้วยด้วยแบบยังไม่กล้า ยังไม่กล้าที่จะแสดงออก ยังเขินๆอายๆคุณอยู่นิดนึงสำหรับกรกฎพิจิกมีน แต่เขาก็มุ่งหวังในเรื่องของความมั่นคง ความสัมพันธ์ที่ที่มันดีงามนะคะ อาจปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงิน หรือการได้มาของอสังหาริมทรัพย์ หรือสิ่งต่างๆที่มันทำให้ให้ชีวิตมันมันมั่นคงยิ่งขึ้น ความรักถึงจะเดินหน้าต่อไปนะคะอืมประมาณนี้นะคะ ความรักของคนโสดสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ